What the heck พี่ครับพี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับ ไอ้หนูเองขอถูกคนแล้วแหละ แต่กูไม่ให้มึงหรอก อยากได้ก็ไปเติมเอาเลย ไปเติมเอาสิ ที่ไดบัคนา เว็บเติม Robux สุดคุ้มเริ่มต้นที่ rate 6 บางครั้งอาจจะถึง rate 10 มีทั้งระบบ ID Pass และแบบกลุ่ม เติมได้แล้ววันนี้ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะเอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีมิรักแฟนกางเกงทุกท่านกันด้วยนะฮะ เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Type to Survivor Killer แบบนี้ผมก็ได้ไปเจออย่างบังเอิญอีกแล้วนะฮะ เพราะว่าหน้าปกแม่งหลอนมากนะครับอยากเล่นแบบอะไรบ้าๆแบบนี้มานานแล้วนะฮะ ดูดิฆาตกรเกมนี้นะครับ ก็เอามาจากการ์ตูนแล้วก็อะไรต่างๆนานาเยอะเลย นี่มาจากสปอนบ๊อบไม่ใช่เหรอแล้วนี่อะไรเนี่ย What the fuck ฆาตกรโถส้วมเหรอ นี่มี Slender Man ด้วยนะทุกคน มันมาจากเรื่องอะไรแล้ววะจำไม่ได้ Holy fuck it shit bro จะวิ่งกีล่าลากูน่าเป็นไปเอา นี่ฮะ Cartoon Cat ก็มี แปลไทยนะละกัน ตอนนี้ผีปอบทั้งหมดมันคือดองกรีนะฮะ มี game pass ด้วย แพ็คของพระเจ้า อย่าบอกนะว่าเราสามารถเอาปืนไปไล่ยิงอะไรพวกนี้ได้เหรอวางขายด้วยอาวุธของเทพเจ้า 399 Robux โอเค ซื้อเลยแล้วกัน อยากรู้เหมือนกันว่ากูจะสามารถเอาปืนไปยิงผีได้ไหม มันคือผีหรือฆาตกร ฆาตกรแล้วกันเนาะเจริญเติบโตเพื่อเอาชีวิตรอดจากนักฆ่า ชื่อ map มึงนอนะฮะ กูละเพียงจริง ไป ลองเล่นดูแล้วกัน มันแค่ไหน ลุย เสียงบ้าอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวเสียงบ้าอะไรวะ ฆาตกรที่ไหนเนี่ย ไหนมาดูดิ ตัวอะไรอยู่ตอนเนี้ย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่ผมซีในช่อง MAOKUMA Channel นะครับ เราอยู่กันใน Roblox โอ้นั่นมัน นี่มัน Enderman Enderman มาได้ไง Enderman ตบเพื่อนเราแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับทุกคน ตัวยังใหญ่นี้ มันใหญ่ไอเบคอนนางโง่เบคอนนางโง่จะไม่ตายเหรอ คนนี้แม่งโหดจัดเลยวะเขาบอกว่ารายชื่อผู้รอดชีวิตครับผม อุ้ยกูเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตแล้วเนี่ย เรามี item ทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันคือ หมา ช่วยอะไรกูบ้างวะเนี่ย มันจะทำอะไรได้อะนี่คือ game pass ที่กูซื้อมา แม่งหลอกกูด้วยว่าเกมส้นตีน โอ้ยเกมส้นตีนนี่เฮ้ยเจ้าหมา นายตามเรามาเซ ตอนนี้ killer มาแล้วฮะ ปีศาจตัวใหม่ไหนมาดูดิตัวอะไร อยากรู้เหมือนกัน วีเฮ้ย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 ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนตาย ไม่ ทวิ่งกีลาลาทวิ่งกีลาลาหมา ดูท่าวิ่ง คุณละเพียท่าวิ่งมันชิบหายเลย หมดกันการ์ตูนในวัยเด็กของกู มันเอามาทำอะไรได้เนี่ยเย้ฮาวก็กำลังขี่แกะ มันไม่ใช่แกะ มันชื่อตัวอะไรนะกูจำมาได้อู้มาอีกแล้ว ทุกคนหนีเร็วมีคนตายแล้ว อุ้ย ผู้รอดอยู่แค่สองคนเท่านั้นฮะเดี๋ยวมาดูปีศาจตัวต่อไปกันเฮ้ยจริงๆผมสามารถเอาไอ้นี่ได้ป่าวะมันต้องเอาอาวุธที่อยู่ตาม map ได้ดิ เดี๋ยวผมขอหาอาวุธตาม map ก่อนมันต้องมีอาวุธให้ผมแบบสังหารอะไรพวกนี้บ้างดิให้กูหนีอยู่อย่างเดียวเป็นไปไม่ได้เนี่ยตรงนี้มันมีเนี่ยปืนเอาปืนดิปืน125 Robux แล้ว game pass ที่กูซื้อโอเคกูได้ยินเสียงคนตายแล้วทุกคน หมาจะมาโอ้ยหมากูคว่ำ จะหมานางโง่นายมานี่ ไอหมา โอ้ยเฮ้ย what the heck ไม่เอาเฮือก มึงโหดจังว่ากูถามจริงไอปีศาจบ้านเนี่ยกูถามจริงกูซื้ออะไรได้บ้างในเนี่ย spinner มึงจะเอา spinner ไปทำอะไรเอา spinner ไปตบปีศาจอะไรเงี้ยโอเคครั้งนี้มีผู้รอดชีวิตอยู่แค่2คนฮะงั้นผมขึ้นหลังคาเลยดีกว่ารอบเนี้ยไม่มีใครตามกูได้อีกแล้วบอกเลยแล้วมันวิ่งก็ไม่ได้เกมบ้านเนี่ยลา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 เฮ้ยตรงนี้มีมอเตอร์ไซค์มียูนิคอร์นด้วย เอายูนิคอร์นไปทำอะไรวะเกมนี้มันหลอกแดกตังค์นะทุกคนอย่าไปหลงเชื่อนะครับอย่าไปซื้อนะฮะเกม pass หายอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูดิเนี่ยมันจะเอาตังค์กูอีกแล้วเนี่ย Heavy Board 45 Robux ไหนๆกูลองซื้อเป็นวิทยาทานให้ทุกคนได้ดูกัน ซื้อแล้วได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมากันหลายตัวเลยเฮ้ยปีศาจรวมตัวกันแล้วนี่มันปีศาจรวมตัวกันแล้วกูสามารถขี่นี่ได้ปะเนี่ย ขี่เลยขี่เลยไป อุ้ยผีหัวลำโพงอุ้ยอุ้ยโอปิกกี้โอปิกกี้ก็มาโอ้โหแม่งมากันทุกตัวเลยโอ้นี่มันรวมทีมอเวนเจอร์พวกมึงรวมทีมอเวนเจอร์กันเหรอ ว้าว พิกกี้นางเงาก็มาดิครับนี่มีตัวอะไรบ้างเนี่ยกูดูดิอุ้ย กูคนเดียวเลยเนาะกูคนเดียวเลยนะ What the fuck อย่าไม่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 หมาเอาหมาตายเอาหมาตายเลยหมาตายเลยขี่สัตว์ขี่สัตว์ปิ้ว โอ้แม่งเล่นมากันทุกตัวเลยฮะเมื่อกี้ game pass หลอกตังกูหายไปตั้ง300กว่า Robux เนี่ย รวมๆกันเกือบจะ500เลยมั้งเนี่ยเรามาดูฆาตกรตัวต่อไปดีกว่าว่าจะน่ากลัวขนาดไหนตัวต่อไปเขาบอกแล้วฮะว่าเตรียมวิ่งครับผมเตรียมวิ่งอุ้ยผีหัวลำโพงไอ้กระจอก แกมันกระจอกไอ้ผีหัวลำโพงแกทำอะไรเราไม่ได้หรอก แง่ถึงมึงจะตัวสูงแต่มึงขึ้นบ้านนี้ไม่ได้แน่นอนกูรู้มันมากี่ตัวเอ่ยผีหัวลำโพง2ตัวอุ้ย3ตัวเลยเพิ่งลงมาด้วย และไอ้ตรงนั้นไม่ตายเหรอวะน่ะเฮ้ยพวกนายผีหัวลำโพงอยู่ตรงนั้นพวกนายออกมาเร็วอู้มันตบตายหมดแล้วไม่นะมันเดินมาแล้วอู้มันเอามือปัดกูอยากฆ่ามันมากเลยทุกคน ส่งหมา กูลงมาแล้วส่งหมากูลงมาแล้วหมาฆ่ามันเลย นิ่งเลยชิบหายเอ้ย เฮ้ยผีหัวลำโพงมาแล้ว พี่ลำโพงตายหนึ่งฮะไหนมีอะไรหลอนๆกว่านี้อีกไหมขอแบบโหดๆกว่านี้เดี๋ยวผมลงไปบวกเลยนี่กูขี่เนี่ยกูขี่สัตว์ตัวนี้โชว์เลยเนี่ยมีคนบอก Oh my god นี่มึงกลัวขนาดนี้เลยเหรอไหนครั้งนี้มาตัวอะไรก็ไม่กลัวแล้วว้ายตัวเดิมเลย ผีหัวลำโพง มันเดินตบทีเดียวแม่งตายเลยเนาะ เฮ้ยทุกคนมีเมฆสีทองด้วยว่ะกูว่าแม่งขี่ไม่ได้หรอกนะฮะเมฆสีทองบ้านเนี่ยโอ้200 Robux อย่าไปหาทำเนี่ยไปหาซื้อนะฮะราคาแม่งแพงชิบหายผีตัวต่อไปกำลังจะออกมาอุ้ยผีโถส้วมมาแล้วเฮ้ยผีโถส้วมมาผีโถส้วมมาเฮ้ยทุกคนถอยแล้วผีโถส้วมมาแล้ว ว่ากระจอกผีโถส้วมเอาไอ้ตัวนั้นมันลงไปตายนะเฮ้ยผีโถส้วมนะเฮ้ยดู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 โอ้ผีโถส้วมตบอุ้ยตายเลยไอ้บ้าเอ้ยฆาตกรโถส้วมฮะนะ <laughs> ทำไมมันตลกจังวะกูหาตัวมันมากเลยเป็นนักกล้ามที่มีโถส้วมมันโหดนะเฮ้ยมันโหดนะเฮ้ยเอาโดนตบลอยเอาแตกเลย ผีโถส้วมโหดจังมา อู้ดูดิ ดูมันสังหารคน อู้ ไอ้ผีโถส้วมบ้าเลือดผมอยากเจอไอ้ Cartoon Cat มากเลยครับอยากรู้ว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนเฮ้ยมึงจะผลักกูทำไมเบคอน ไปมึงอะลงไปเลยมึงอะลงไปเลย เฮ้ยครั้งนี้เราเดินเยาะเย้ยหน่อยเดินเยาะเย้ยหน่อยเฮ้ยมาดิอุ้ยคนนี้เขาวัทยาหัดนะสวัสดีครับเพ่อุ้ยมาแล้วไปก่อนนะครับขอขึ้นบันไดก่อนละ ไม่อยู่แล้วครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยวัดเดตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมันคือผีอะไรมันคือฆาตกรอะไร โอ้โหดูเสียงมันน่ากลัวมากมันขึ้นบันไดมาแล้วมันขึ้นบันไดมาแล้วทุกคน เร็ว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  นี่ก่อนนี่ก่อน โอ้น่ากลัวมากมันคือตัวอะไรวะเนี่ยมาจากเรื่องอะไรวะ <laughs> กูหาเสียงมันเอาตายเลยเพื่อนกูตายเลยนี่ทำอะไรเราไม่ได้หรอกนายขึ้นบันไดไม่เป็นละสิพวกโง่ เฮ้ยทำไมบ้านหลังนี้มันไม่มีใครอยู่เลยวะเนี่ย <laughs> บ้านเล็กๆหลังเนี่ย ผมขอมาอยู่บ้านหลังนี้ดีกว่านะอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายเอ้ยมาแล้วมันจะมาแล้วตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ยขอไม่ใช่ Cartoon Cat ละกัน อุ้ย อุ้ย โอ้ทวิงกี้อีกแล้วฮะทวิงกี้ลาลายอีกแล้วนะฮะเอาจริงแบบนี้ก็มีประมาณนี้แหละฮะมันเป็นการจำลองโดนฆาตกรฆ่าตายอย่างน่าสงสารนะครับนะโดยที่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยแม้จะซื้อ game pass God มาแล้วนะครับซึ่ง game pass God เนี่ยเราก็ได้เทพเจ้าหมามาตัวหนึ่ง กับสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัว ทำหาเหี่ยวอะไรไม่ได้เลยฮะอย่าหาทำและก็อย่าหาเล่นและอย่าหาซื้อ game pass แค่นี้พอ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป